เนี่ยครับตรงเนี้ยที่เขาทำเป็น ทางม้าลายแบบชิบูย่านะ เดี๋ยวนะแต่เมื่อก่อนมันจะมีทางม้าลายแบบสับอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
มันก็มีนะ
มีป่ะ เนี่ย สีสันมันหายไปแล้ว มีลายหลงเหลืออยู่
มันหายนะ
ชิบูย่าอุดรก็คือวิวเนี้ยแหละ ถ่ายมุมไหนก็ได้ นี่นะ
เราอะยืนถูกอยู่แล้ว
เจอแล้วเซเว่นอันแรกนะครับของเรา
ระวังรถมันจะลงมาเข้า
เนี่ยโรงแรมที่เคยพักกบินบุรี
อะไร
อยู่แค่นี้เองที่เคยพักอะ
อ๋อไอ้สีป้ายสีส้มเนี่ยเหรอ
ที่มี สีส้มมา เดี๋ยวเราไปเช็คอินที่พักก่อนนะครับแต่ตอนนี้มันเพิ่งจะเที่ยงฮะไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะฝากกระเป๋านะที่พักผมอาจจะอยู่เนี่ยติดกับเซ็นทรัลเลยเนี่ยตรงในห้างเซ็นทรัลนะครับ แต่จะอยู่คนละซอยกันนะ
ว่ามันมีที่ขึ้นมา
ถึงแล้วนะ @Home at Udon นะครับเราข้ามมาเลยแล้วกัน มันมีสวนหลังบ้านด้วยนะ อ๋อข้างล่างกว้างอยู่นะ ผมมีไมโครเวฟด้วย ไหนดูหลังบ้านหน่อยสิ อ๋อนี่ติดเซ็นทรัลเลย เนี่ยเซ็นทรัลที่จอดรถ
ปีนรั้ว
อ๋อ นี่ก็จะมี ว้า
รู้จะเป็นอะไรนะ409แล้วนั้นต้องซื้อ
นี่ชั้นหนึ่งตรงนี้ก็มีห้องนะ เราขึ้นชั้น4นะครับไม่มีลิฟต์นะที่นี่ พอดีเราจองเป็นเหมือนราคาโปรโมชั่นนะครับ ก็เลยเอาห้องบนได้ห้องบนสุด นี่เห็นเซ็นทรัลเลยมีเซ็นทรัลลาด้วย
เซ็นทรัล
เนี่ยเซ็นทรัลอุดรอยู่ตรงนี้เลยนะครับ หุ้ยมันฝนจะตก พื้นเขาสะอาดอ่ะ
ใช่
402จ้ะ นี่ทางนี้
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ครับ โอ้ห้องดีนะเนี่ย สะอาดและหอมด้วย
อุ้ยหอมเขาเพิ่งทำเสร็จไง
มีกลิ่นหอม ครับผมพักนี่นะห้อง 402 นะครับเป็นห้องเตียงคู่นะจะเป็น2เตียงแบบนี้นะครับตรงหัวเตียงจะมีที่ชาร์จแบตด้วยปักปักนะครับหัวเตียงเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับแต่ก็นั่งทำงานได้นะอารมณ์นะแล้วก็มีทีวีมีตู้เย็นให้นะครับ น้ำ2ขวดครับ โอ้ตู้เย็นเย็นอยู่แล้วด้วยแล้วก็จะมีทีวีนะ Panasonic ด้วยนะ ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะ ก็ใหญ่พอสมควรโอ้ดีเลยอะ ตู้ใหญ่เลยนะครับอย่างนี้นะ
มีเตารีดด้วยเหรอไม่ใช่อ๋อไม่ใช่มันโทรศัพท์
มีโต๊ะ ไม่ใช่โทรศัพท์ โอเคเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเบสิกแหละ แต่มีสบู่กับยาสระผมให้ด้วยโหห้องน้ำสะอาด สะอาดอะที่นี่สะอาดมากและสวยด้วยหอมด้วยนะครับ มีชักโครกนะ มีซิงค์แปรงฟันนะครับมี cotton bud ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูระเบียงนะเฮ้ยมีที่ล้างจานด้วยอ่ะ ซิงค์ล้างจานโอ้ ซื้อเลยมานั่งกินได้นะมีปลั๊กด้วยนะครับตรงนี้นะตรงนี้ก็จะมีเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่งนะครับมีที่แขวนผ้าเช็ดตัวด้วย ว้าวตรงนี้แอร์นะไม้แขวนเสื้อเนี่ยเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นห้างเซ็นทรัลอุดรเลยนะครับอยู่ตรงนี้เลยติดกันเลย ฝั่งนี้จะเป็นด้านหน้าโรงแรมที่ผมเดินเข้ามานะนี่จะมีโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่งนะครับ UD Capital ไปทางนั้นก็จะเป็น UD Town นะครับ อันนี้เหมือนเป็นห้องคอนเน็กกันเลยครับ ใช่ป่ะ หรือว่ากระจก ป่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวที่เซ็นทรัลกันนะครับกับ ไปหารถ ที่จะไปร้อยเอ็ดนะครับ ท้องฟ้าไม่น่าไว้วางใจเลย ที่ซักผ้าด้วยนะครับเครื่องซักผ้าอัตโนมัติ
มีห้องตรงนี้ด้วยนะ
มีห้องตรงนี้ <laughs> เหมาะจะบอกว่าจอดรถแล้วก็นอนตรงนี้เลยไง
ห้องกว้างมาก
เรามาเซ็นทรัลพลาซ่าอุดรกันนะครับ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนท่ารถตู้ด้วยอะไปต่างจังหวัด
มอไซค์ระวังมอไซค์
นี่แหละรถสีชมพูเนี่ย
เออ101อุดร
ใช่ของบริษัทอะไรนะ สวัสดีครับผมอยู่ในฟาสต์ฟู้ดที่ ชั้นใต้ดิน เซ็นทรัลอุดรนะครับ พอดี <laughs> ตอนแรกไปสะดุดตาปอเปี๊ยะก่อนปอเปี๊ยะทอดนะก็จานนี้50 บาทนะอีกจานหนึ่งจะเป็นเขาบอกว่าเป็นแจ่วฮ้อนนะครับอันนี้ผมสั่งแบบรวมมิตรคืออารมณ์คล้ายๆกิน สุกี้นะครับแต่น้ำจิ้มจะเป็นแบบนี้จะเป็นแจ่วนะครับใช่แจ่วหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ดูน่าทานดูนะครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่บขส.อุดรนะครับ อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลพลาซ่านะ มาจองตั๋วนะ คืออีก 2 วันเนี่ยผมจะเดินทางไปร้อยเอ็ดนะครับ เพื่อนๆน่าจะไปอันนี้ผมไปตรง บริษัทสงวนชัยทัวร์นะครับเนี่ยจองช่อง 7 นะครับ ครับวันที่ผมเดินทางก็คือจะเป็นวันอังคารที่ 7 นะครับ รอบ 7:30 นะครับ เป็นรถ ปรับอากาศป1นะครับผมค่าเดินทาง 211 บาทนะ เขาบอกว่าเดินทางประมาณ 5 ชั่วโมง ผมก็เลยกะว่าจะไปถึงประมาณสักเที่ยงครึ่งนะฮะ จะได้มีเวลาเที่ยวนะครับผม